สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็ช่วงหัวค่ำของ วันเสาร์ที่ 9 กันยายน 2566 นะครับ ก็สำหรับฝนในช่วงหัวค่ำนี้ก็ต้องเรียกว่ามาตามนัดนะครับท่านผู้ชมก็คือดูจากกลุ่มเมฆฝนเนี่ย ทั่วประเทศนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากครับแล้วก็ในช่วงคืนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่ามาตามนัดนะครับต้อง รีบเก็บของด่วนนะครับในอำเภอต่อไปนี้นะครับที่จะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ รับชมในส่วนของอำเภอที่ฝนจ่อถล่มหนักในช่วงคืนนี้นะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับซึ่งถ้าดูภาพรวมของกลุ่มเมฆฝนนะครับก็จะเห็นนะว่าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้นะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็พอช่วงค่ำคืนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของ ลักษณะ แผนที่ทางอากาศแผนที่อากาศวันนี้นะครับก็ร่องมรสุมยังคงปกคลุมในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ ฝนจ่อถล่มหนักหลายพื้นที่นะครับต้องเรียกว่า มาตามนัดนะครับมาตามที่นัดหมายไว้นะครับในหลายพื้นที่นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คนะครับในส่วนของฝนในช่วงหัวค่ำนี้แล้วก็แนวโน้มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับซึ่งถ้าดูภาพรวมก็ ทั่วประเทศนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ในโซนภาคเหนือนะครับ เรดาร์โซนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ครับถ้าดูนี่นะครับดูภาพรวมก่อนนะครับท่านผู้ชม ภาคกลางนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับ ภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันออกนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ รวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะครับเนี่ยนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ฝนมีการกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันเป็นรายอำเภอนะครับท่านผู้ชมในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับไล่มาจากภาคเหนือก่อนนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับฝนถล่มหนักนะครับในอำเภอต่อไปนี้นะครับ ที่ <coughs> อำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปางมะผ้าก็เตรียมรับฝนนะครับอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนนี่ขุนยวมนี่ฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับอำเภอขุนยวม รวมทั้งอำเภอปายนะครับแม่ฮ่องสอนครับ แล้วก็เชียงใหม่มีอำเภอเวียงแหนะครับเวียงแหนะครับเวียงแหนะครับเชียงใหม่นะครับ อำเภอพร้าวเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่แตง อำเภอดอยสะเก็ดนะครับอำเภอสะเมิง อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับอำเภอแม่แจ่ม อำเภอฮอด อำเภออมก๋อยอำเภอสามเงาตากนะครับอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่ อำเภอฮอดไปแล้วนะครับนี่คือภาพรวมฝนนะครับอำเภอฝางก็มีฝนนะครับด้านบนก็แม่อายก็มีกลุ่มฝนนะครับในส่วนของเชียงใหม่ เชียงรายก็จะมีอำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่ราวอำเภอพานอำเภอเทิงเชียงรายบางส่วนครับอำเภอเวียงป่าเป้าบางส่วนนะครับ แล้วก็อำเภอวังเหนือลำปางบางส่วนอำเภอแจ้ห่มบางส่วนนะครับอำเภอเมืองลำปางบางส่วนมีฝนนะครับ อำเภอแม่เมาะนะครับบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับสามเงาตากนะครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอำเภอเชียงคำพะเยานะครับ อำเภอปงพะเยา อำเภอเชียงม่วนพะเยาอำเภอสองแพร่นะครับ อำเภอเมืองแพร่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับอำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็อำเภอชาติตระการพิษณุโลกบางส่วนนะครับรวมทั้งวังเจ้าตากบางส่วนนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนบนในช่วงหัวค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะตกแช่แล้วก็กระจายตัวรอบๆในส่วนของอำเภอที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเพราะฉะนั้นอำเภอที่อยู่ติดอำเภอที่เอ่ยไปเมื่อกี้นี้ ของทุกจังหวัดในโซนภาคเหนือตอนบนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับไปดูในส่วนของเรดาร์พิษณุโลกนะครับก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวอำเภอเมืองแพร่อำเภอลอง อำเภอสองแพร่อำเภอร้องกวางนะครับอำเภอสูงเม่นอำเภอคลองลานกำแพงเพชรนะครับอำเภออุ้มผางตาก อำเภอแม่วงอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีลานสักอุทัยธานีห้วยคดอุทัยธานีนะครับ ทับทันสว่างอารมณ์นะครับหนองฉาง หันคาชัยนาทบางส่วนนะครับสวรรคบุรีชัยนาทบางส่วนอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับอำเภอสามชุกสุพรรณอำเภอหนองหญ้าไซนะครับบางส่วนของสุพรรณศรีเทพเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์บางส่วนแล้วก็พัฒนานิคมลพบุรีบางส่วนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนในภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับช่วยแจ้งมานิดนึงนะว่าในพื้นที่อำเภอที่ท่านผู้ชมอยู่เนี่ยมีฝนตกไหมนะครับก็จะได้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการรายงานในส่วนของอากาศเป็นข้อมูลเรียลไทม์จากพื้นที่จริงนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งเข้ามานะครับในส่วนของพื้นที่ที่ท่านอยู่นะว่ามีฝนไหมมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ยังคงร้อนแรงไม่หยุดนะครับในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวไล่มาตั้งแต่เลยนะครับอำเภอเมืองเลยอำเภอท่าลี่อำเภอภูเรือ อำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้าย อำเภอภูหลวงอำเภอวังสะพุงเอราวัณเมืองนะครับปากชมนะครับก็เลยทุกอำเภอมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักหมดในค่ำคืนนี้นะครับข้ามมาฝั่งเพชรบูรณ์ก็จะเป็นหล่มเก่านะครับ อำเภอหล่มสัก อำเภอน้ำหนาวนะครับอำเภอหนองบัวแดงอำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพันอำเภอศรีเทพนะครับบ้านเข้าชัยภูมิโซนนี้นะครับก็หนองบัวแดงชัยภูมิบางส่วน คอนสวรรค์ชัยภูมิบางส่วนนะครับอำเภอเมืองชัยภูมิบางส่วนนะครับขอนแก่นก็จะมีภูผาม่านนะฝนตกหนักนะครับน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะภูผาม่าน แล้วก็ชุมแพขอนแก่นบางส่วนนะครับแล้วก็ภูเวียงบางส่วนมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับเขาสวนกวางบางส่วน อำเภอน้ำพองบางส่วนมีฝนกระนวนขอนแก่นบางส่วนมีฝนนะครับแล้วก็โนนสะอาดอุดรมีฝนนะครับ อำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์มีฝนนะครับ อำเภอหนองกรุงศรีมีฝนนะครับสามชัยกาฬสินธุ์มีฝนคำม่วงกาฬสินธุ์มีฝนนะครับสมเด็จ มีฝนนะครับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีฝนนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานร้อยเอ็ดมีฝนนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็ภูพานสกลนคร อำเภอเต่างอยสกลนครนะครับอำเภอดงหลวงมุกดาหารอำเภอคำชะอีมุกดาหารนะครับอำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอธาตุพนมนครพนมนะครับอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดมีกลุ่มฝนนะครับสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดมีฝนนะครับ พลทรายร้อยเอ็ดมีฝนนะครับศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษมีกลุ่มฝนนะครับโซนอีสานล่างก็จะเป็นบ้านด่านบุรีรัมย์นะครับอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์เมืองบุรีรัมย์มีฝนนะครับกระสังบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์มีฝนนะครับนางรองบุรีรัมย์มีฝนจักราชนครราชสีมามีฝนนะครับเฉลิมพระเกียรติมีฝนโนนสูงนครราชสีมามีฝนนะครับบัวใหญ่มีฝนโคราชนะครับเมืองนครราชสีมาฝนตกนะครับสูงเนินมีฝนนะครับ อำเภอปักธงชัยมีฝนนะครับ อำเภอปากช่องโคราชมีฝนนะครับ แล้วก็ท่าคันโทกาฬสินธุ์โซนนี้นะครับก็มีกลุ่มฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็เฝ้าระวังนะครับนี่คือในส่วนของ ฝนในโซนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไปดูฝนโซนภาคกลางนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่ลานสักอุทัยธานีห้วยคดอุทัยธานีเลาขวัญกาญจนบุรีนะครับศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีหนองยาไซสุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับบางบานพระนครศรีอยุธยาป่าโมกอ่างทองนะครับลาดหลุมแก้วปทุมธานีบางเลนนครปฐมนะครับดอนตูมนครปฐมเมืองนครปฐมนะครับบ้านแพ้วสมุทรสงครามนะครับ อำเภอเมืองสมุทรสาครนะบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมสมุทรสาครไม่ใช่สมุทรสงครามนะครับก็ภาคกลางภาพรวมก็มีฝนนะครับมวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชบางส่วนนะครับดูกลุ่มฝนโซนภาคกลางกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมาตะวันออกนะครับกรุงเทพมหานครก็เตรียมรับฝนนะครับน่าจะมีฝนตกต่อเนื่องใน หัวค่ำคืนนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวมานะครับนี่คือในโซนของกลุ่มฝนที่อยู่ภาคกลางนะครับ ไปดูทางโซนตะวันออกนะครับก็เจอกลุ่มฝนอยู่แถววังน้ำเย็นสระแก้วนะครับ อำเภอเมืองสระแก้วนะครับมีฝนนะครับโซนนี้ก็บางเลนนครปฐมนะครับดอนตูมนครปฐมบางแพราชบุรีนี่นะครับบ้านแพ้วกับอำเภอเมืองสมุทร สาครนี่นะครับฝนตกหนักนะครับมีกลุ่มฝนนะครับศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีมีกลุ่มฝนรวมทั้งห้วยคดอุทัยโซนนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนโซนตะวันออกนะครับที่เรดาร์สมุทรสงครามจับได้นะครับไปดูฝนภาคใต้นะครับแถวชุมพรนะครับแถวระอุ่นระนองมีฝนนะครับกระบี่ระนองกระบุรีนะระนองมีฝนนะครับอำเภอท่าแซะชุมพรบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอเมืองชุมพรบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูกลุ่มฝนในโซนด้านล่างสุดนะครับ อำเภอนาบอนนครศรีธรรมราชมีฝนนะครับอำเภอลานสกาอำเภอพระพรหมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังอำเภอเชียนใหญ่ อำเภอเขาชะอวดนะครับอำเภอหัวไซ อำเภอป่าพยอมอำเภอควนขนุนอำเภอศรีบรรพตนะครับ อำเภอเทพาอำเภอจะนะ อำเภอสะบ้าย้อยอำเภอนาทวี อำเภอทานโตนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอสายบุรี อำเภอศรีสาครนราธิวาสนะครับลือเสาะนราธิวาสนะครับมายอปัตตานีสายบุรีปัตตานีนะครับก็มีกลุ่มฝนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับแล้วก็คืนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับภาพรวมนะครับ ภาพรวมถ้าดูกลุ่มฝนนะครับก็ทางภาคใต้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ภาคกลางก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ คืนนี้ภาคอีสานอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูฝนที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวดีๆนะครับกำลังข้ามมานะครับดึกๆคืนนี้อีสานเตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับดูจากลักษณะของกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ